มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ภาพประวัติศาสตร์ ทักษิณ-อุ๊งอิ๊ง สองพ่อลูกนายกรัฐมนตรีของไทย 18 สิงหาคม ช่วงเวลา 7:29 นาทีก่อนพิธีรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ของประเทศไทย แพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้เดินทางมาถึงที่อาคาร Voice TV ซึ่งเป็นสำนักงานชั่วคราวของพรรคเพื่อไทย โดยมีสีหน้ายิ้มแย้มและกล่าวทักทายสื่อมวลชน ก่อนที่ในเวลาต่อมาทักษิณชินวัตรบิดาของแพทองธารและนายกรัฐมนตรีคนที่ 23 ได้เดินทางมาถึงโดยแพทองธารได้เดินไปต้อนรับทักษิณที่ประตูรถ ก่อนที่จะมีการหอมแก้มกันและเดินจับมือทักทายสื่อมวลชน และเข้าไปยังบริเวณพิธีจัดงาน อย่างไรก็ตามถือเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่ประเทศไทยมีพ่อและลูกสาวได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีถือเป็นประวัติศาสตร์ทางการเมืองไทยที่จะถูกบันทึกเอาไว้ ภาพประวัติศาสตร์ ทักษิณ-อุ๊งอิ๊ง สองพ่อลูกนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ